เราจะทำลายสถิติโลกของการวิ่งบนสไลม์นานที่สุดในโลกนะครับ โดยที่สถิติโลกปัจจุบันคือ 1 นาที 3 วิ และเราจะต้องวิ่งทะลุเวลานั้นให้ได้ มาดูกันว่าทีมเราจะทำลายสถิติโลกได้หรือไม่ หรือว่ามันจะยากเกินไปจนเราไม่สำเร็จ วันนี้เราจะแข่งวิ่งบนสไลม์แต่ก่อนเราแข่งผมเพิ่งเจอใน YouTube ผมเพิ่งเจอสถิติโลกที่วิ่งบนสไลม์นะครับ บน non Newtonian fluid
ผมได้30 นาที
หนูเดา2 ชั่วโมง
อ่ะ
ชั่วโมงครึ่งอ่ะชั่วโมงครึ่ง
ผมว่ามีเป็นวันอะสถิติโลกสถิติโลกเป็นวัน
มาดูคลิปนี้ สถิติโลกคือ1นาที 3.3 วิ ทีมเราทำได้ง่ายมาก ก็คือก่อนเราเริ่มแข่งวันนี้เราจะทำลายสถิติโลกนะครับ โดยที่เราตั้งนาฬิกาแล้วเราจะวิ่ง 3 นาที เราจะไม่ใช่แค่ทำลายสถิติโลกนะ เราจะโคตรทำลายสถิติโลกเลย ก็คือว่ามันต้องวิ่งบนอันนี้ห้ามหยุดห้ามนิ่ง ห้ามจม ถ้าก็ว่าออกก็คือนับว่าแพ้ คือเราจะพยายามทำลายสถิติโลกทั้ง 8 คนเลยครับ แล้วพอเราทำอันนั้นเราก็ค่อยแข่งกันวิ่งเป็นคลิปของเรา แต่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทุกคนนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง My Mate Nate กดติดตามตอนนี้
ไม่คุณต้องพูดเหมือนซะก่อนคุณต้องกระทืบไร
กระทืบวันนี้กระทืบแบบนี้ทำได้ กระทืบ แล้วอันสุดท้ายสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู ผมจะอธิบายนิดนึง อันนี้คือน้ำผสมกับแป้งข้าวโพด ทางวิทยาศาสตร์มันเรียกว่า non Newtonian fluid ก็คือว่ามันมีลักษณะเหมือนน้ำขยับไปคุณใส่ในกล่องแบบไหนมันก็จะเข้าส่งของอันนั้น แต่เมื่อไหร่ที่มันโดนแรงกระแทกโมเลกุลต่างๆ มันจะติดกัน และมันจะเป็นเหมือนของแข็งครับ ดูก็คือเห็นไหมมันเข้าแบบน้ำแต่ถ้าต่อย มันแข็งทันทีหรือแหวกได้
นี่ทำเป็นก้อนได้ด้วย
แหวกได้ เห็นไหมก้อนใหญ่ได้ขยับมันไปเรื่อยๆ มันจะแข็ง แล้วถ้าเราหยุดทันทีหนึ่งสองสามปุ๊บ
อุ้ยนิ่มเลย
ทีมเราพร้อมทำลายสถิติโลกไง มาแล้วรอบหน้าเราต้องเรียกไอ้ Guinness World Record มาด้วย
พร้อมที่จะทำลายสถิติโลกหรือยังครับ3 นาทีเริ่ม
ไปเลย
เป็นซิว
สบายสบาย
รู้สึกอยู่นะรู้สึกอยู่นะ
ได้เพื่อทีมจูนว่าจูนแบงค์ชิวมาก
ชิวมากจริง ยังไม่ถึง10 วิเลยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เมื่อยอยู่นะเมื่อยอยู่นะ
เหนื่อยนะขา
เราทำลายสถิติแล้วก็พอเดี๋ยวไปต้องแข่งต่อ
อีก 30 วิเราทำลายสถิตินะ
30 วิ 30 วิ
ทำได้แล้วทุกคนสู้ๆ
2 1เราทำลายสถิติแล้ว เอาอีก1 นาทีเอาอีก1 นาที ไม่เพียวไม่ไหว
ตั้งสถิติโลกใหม่เหลืออีก5 คน
โอ้เริ่มเหนื่อย
เหนื่อยนะ
เหนื่อยจริง
เหนื่อยจริงนะ
เริ่มดูเวลาละ15 วิ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วจูนว่าจูนแบงค์ชิลมาก
ชิวมากจริง
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
อย่าแผ่ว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 
อีก5 วิอีก5 วิ
อีก5 วิมา
3
อีก5 วิมา
2 1 อันนี้
2 นาที
เราทำลาย2 เท่าเลย
เหนื่อยเหนื่อยจริง
เมื่อตอนนี้ผมปวดน่องมาก
เหนื่อยจริงๆด้วย
มาปิดคลิปปิดคลิป
เราต้องเดี๋ยวเราพัก5 นาทีแล้วเราจะแข่งกันทีมเราเป็น tag team ว่าทีมไหนทำได้นานที่สุดพอทำลายสถิติโลกเสร็จแล้วเรามาเล่นเกมกันต่อเราจะแบ่งเป็น4 ทีมแข่งกันวิ่งบนสไลม์ว่าคู่ไหนจะวิ่งได้นานที่สุดโดยแต่ละทีมจะผลัดกันวิ่งและจะมีอุปสรรคเกมต่างๆให้มันยากขึ้นไปอีกมาดูว่าทีมไหนจะเดินบนสไลม์ได้นานที่สุดและเป็นทีมที่ชนะ
ทีมแดง
สู้เว้ย
ทีมเขียวอ่อน
อะไรอ่ะ
สู้เว้ย
ทีมม่วงเนวา
ขอเสื้อ M9 ทีมไหนที่วิ่งนานที่สุดชนะ 3 2 1 เริ่มครับผม
ไปเร็ว
เฮ้ยบอลเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ยังไม่เหนื่อย
เรียนเป็นไง
สบาย
สบายไหม
สบายเลย
สู้
ตอนนี้รู้สึกโอเคอะค่ะไปได้เรื่อยๆก็ทำให้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่แพ้เราต้องชนะ
อย่ายกขาเยอะ
เราไม่ยอมแพ้
ไหวอะไหวนะ
ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไม่ไหวบอกอะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจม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 
ก็ยังอยู่ต่อ
อ้าว
ยังไม่พร้อมไงเฮ้ยเนกกับเอวาสลับ
โอเคผมสลับลง
โอ้ยพี่ลอก
ไม่ได้
สลับไหนก็สลับ
เอาไปสลับกันหมดเลย
จ็อกกิ้งเบา
ค่อยๆ
พูดเยอะอย่าพูดเยอะหายใจทางจมูกหายใจทางจมูก
เท่าที่เห็นอาจจะดูไม่เหนื่อยแต่จริงๆมันเหนื่อยมากเราไม่สามารถหยุดเดินได้เราจึงต้องผลักกันวิ่งสลับไปมาเพื่อที่จะวิ่งให้ได้นานที่สุด
จูนมีทีคือค่อยๆเหยียบไม่ต้องออกแรงมากเพราะว่าจูนไม่รู้ว่าจูนจะช่วยแบงค์ได้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าจูนเป็นผู้หญิง
พี่บอยโชว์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 
อย่าภาระเดี๋ยวเป็นภาระ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เหนื่อยแล้วเหรอ
เปลี่ยนบ้าเปลี่ยนบ้า
สลับทางใช่ไหม
สลับทางสลับทาง
ทุกคนไปขวาแบงไปฝั่งนู้นสลับเพียว แบง
มาแบงมา
แบงค์
โอ้โห แบงไป สุดยอด
โอเคตอนนี้นะครับผมเขาวิ่งกันชิวเกินไปเรามีเกมครับให้เล่นและบอกเลยว่าเดือดมากความมันกำลังจะเริ่มแล้วเกมที่1คนที่ไม่ได้เดินนะครับสามารถหยิบลูกบอลได้2ลูกปาทีมไหนก็ได้ครับผม ลูกเท่านั้น
จับไว้เลย
เมื่อกี้ใครมาโดนขาล้มเลย
จูนตายไปแล้วนะครับ และก่อนเราเล่นต่อเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง my mate nate คือเกมมือถือ Arena Breakout ผมพูดถึงเกมนี้บ่อยเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยเล่นต้องโหลดแล้วแหละนะครับ เป็นเกมยิงทางยุทธศาสตร์ที่มีกราฟิกระดับ next gen เป็นเกมยิงและปล้นที่มีการชิงไอเทมกัน เหมือนเป็นการจำลองสงครามในมือถือของเราเลยครับ เป็นเกมมือถือที่สุดยอดแห่งยุค FPS Arena Breakout มาใหม่กับซีซั่น3 ความลับของคาโมนาสำรวจความลับที่ซ่อนอยู่ในคาโมนา พร้อมแผนที่ใหม่ สถานีโทรทัศน์ และอาวุธปืนใหม่เอี่ยมอีกมากมาย เช่น ปืนกลมือ ซัวมีใหม่ ปืนไรเฟิลจู่โจม AUG รวมถึงโหมดใหม่ของซีซั่น3 ศึกประชันฝ่ายโหมดนี้สนุกมากโดยผู้เล่นเลือกฝ่ายและฟันฝ่าให้ไปถึง vault ก่อนที่อีกฝ่ายจะไปถึงนั้น ทีมของเคิร์ดในสถานีโทรทัศน์จะ drop ตัวถอดรหัส และสามารถพบไมโครชิปสีทองได้ในคอมพิวเตอร์ในทุกแผนที่ทำภารกิจให้สำเร็จและส่งมอบตัวถอดรหัส และไมโครชิปเพื่อทำปฏิบัติฝ่าฝืนให้สำเร็จ เมื่อแถบความคืบหน้าทั้งสองอยู่ที่ 100% เวลาเปิดทำการสำหรับพื้นที่ใหม่บนชั้น 2 ของสถานีโทรทัศน์จะถูกเปิดเผย และมีแผนที่อื่นๆ อีกมากมายให้เล่น เล่นแบบสไตล์ทหารที่แท้จริง ได้ feel เจาะลึกถึงความแตกต่างของสงครามยุคใหม่ และซีซั่น3 มีอัปเดตใหม่อีกมากมายเลยครับ ติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจหรือหน้าเว็บของ Arena Breakout ใครที่อยากเล่นอย่าลืมโหลดเล่นทาง Android กับ iOS ดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มันสนุกมากดาวน์โหลดกันเยอะๆ แล้วเราไปแข่งวิ่งบนสไลม์ต่อ มาหนูสลับไม่ให้หนูโดน
ไม่เป็นไร
สลับไปสลับ
เล็งแม่นๆเล็งเอาหาจูได้เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยถ้าไม่เอามือปิดจบเลยโอ้ย
ดูทุกคนแบงค์เริ่มไม่ก้าวแล้ว
แบงค์ขอโทษที่แบบมาได้แค่แบบช่วยได้แค่นิดเดียว
อะไรมึงทำเต็มที่แล้วเพื่อน
สู้เขา
โคตรเหนื่อยเลยด้วย นายสู้ๆทางนี้
ไหวไหม คือบอลเนี่ยเหนื่อยมากนะ จริงๆ วิ่งมาเนี่ยเอ้ย
ยัง
ซ้อมเอาให้เขาตายใจ
ทีนี้ไม่ขออะไรมันถึงเวลาเปลี่ยนฐานแล้วถึงเวลาเปลี่ยนฐานแล้วเร็ว
โอเค โอเค
วันนี้ไปบอลอันสุดท้าย
ตอนนี้นะคะค่อนข้างฟิตขึ้นเยอะเพราะว่าตอนที่พี่เนทต่อยมวยทำให้หนูวิ่งได้เยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่หน้าสดและดีแบบนี้เพราะกินเนวานะคะเราติดตาม
นี่แหละ
เหนื่อยก็ยังหน้าดีอยู่
ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปมากกว่า 10 นาทีแล้วเรามีเกมให้เล่นอีกแล้วครับโดยเกมนี้นะครับจะให้ถือน้ำ1 นาทีแล้วใครถือน้ำเหลือมากที่สุดชนะทีมที่น้ำเหลือน้อยที่สุดนะครับต้องแบกน้ำหนัก 2.5 กิโลครับผมพร้อมเริ่มครับผม1 นาที1 นาทีครับผม
เก่งมาก เอามือปิดได้
เฮ้ยกรรมการมันได้เหรอ
กรรมการเอามือปิดได้เหรอคะ
คนเก่งเลย
มึงจะขยับทำไมเล่า
โทษตื่นเต้นตื่นเต้น
3 2
มาแล้วดู
อย่า วางไม้เทียบกัน อย่าโอ้ กรรมการทำให้น้ำผมหก กรรมการทำให้น้ำผมหกไม่แฟร์
ไม่นะเพราะว่าไอ้ทำน้ำหก
แบงค์เยอะสุดครับแบงค์ต้องลงมาคือของเน็ตครับผม ทีมที่ต้องถือนัมเบลคือทีมนายและทีมของเพียวครับผมเอานัมเบลให้เขา
แบงค์เก่งเวอร์
ถึงเวลาและสลับถัง
สลับถังก่อนสลับถังก่อน
โอเค
สลับถังไป โอ้ยชิวบอกเลยนี่ นี่เอวาคิดว่ามันหนักไหม
ไม่
ลองดู
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อใช่
แต่ละทีมจะมีสิทธิพิเศษคนละ1สิทธิ์คือสามารถบล็อกคู่ต่อสู้ได้
บล็อกได้
สมมติใช่ถ้าจะเขาก็จะเปลี่ยนตัวเราสามารถบล็อกเขาได้เราสามารถบล็อกเขาได้1 นาทีครับผม
อ้าวไม่ทันแล้ว
ครบ1 นาทีแล้วครับเราจะเอานัมเบลออกครับผมให้เขาสู้กันแบบเต็มที่ตอนนี้
เก่งมาก
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ว่าไม่ยอมแพ้ทีมแรกหรอก
ใช่ไม่มีทาง
ยังไหวอยู่ฮะ ยังไม่ถึงขั้นทรมาน
ไหม
แต่เปลี่ยน
พอได้ขึ้นมาใช่ป่ะจังหวะที่เราจมลงไปแล้วเราดึงขึ้นมามันดึงนิ้วโป้งนิ้วโป้งเป็นเกา แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่ออกกำลังกายขี้โลกทั้งที่เราก็ออกกำลังกาย1 เดือนเนี่ยออกกำลังกายไปแล้ว3 ชั่วโมง สู้เพื่อไอบอลไม่ให้ไอบอลต้องเสียแรงเปล่า มาเร็วมา
โอ้โหยังไม่ถึง30 วิเลย พูดบทคำเอาแล้ว
ในเมื่อมีสิทธิ์บล็อกใช่ไหมผมขอไม่ใช้ แต่ขอแบบว่า
ชุบชีวิต
จูนขึ้นมาได้ไหม
ไม่เอา ถ้าผมโบดนะผมไม่เอา
โบด
ผมให้
ผมให้
ไม่ให้ผมไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้
ทีมทั้งหมดเป็นคน สำหรับกรรมการนะครับตอนนี้คะแนนเป็นเอกฉันท์ผมให้ครับผม ผมอยากให้โอกาสเขาผมอยากให้โอกาสเขาได้เฉิดฉาย
ไม่เหนื่อยคนเดียวแล้ว
เย้ได้ช่วยแบงค์อีกครั้ง เย้จูนได้เกิดแล้
เกมต่อไปครับผมจะเป็นเกมตกปลาทีมไหนที่กินกล้วยหมดก่อนห้ามใช้มือนะครับทีมที่ชนะจะได้หยุดพัก1 นาทีครับผมโอเคพร้อม3 2 1 เริ่ม
เนี่ย
ห้ามหยุดเดินด้วย
กินทั้งเปลือกเลย
เฮ้ยห้ามแขน
ไอ้ดีสู้ๆไอ้ดีทำได้
แบงค์ใกล้หมดแล้วแบงค์ใกล้หมดแล้ว
โอเคแบงค์โอเค
เดี๋ยวให้หมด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 ผัก
แบ่งกันหมดแล้ว
เขากินเปลือกเข้าไปด้วยอ่ะ
โอเคโอเคเย้
ทีมแดงชนะได้พัก1 นาทีครับ
มากแบงค์ดูเลยหมดเลยโคตรเก่งพูดจริงถ้าสีแดงชนะแบงค์แม่งที่สุด
บอกให้หมุนเชือกไอ้บอลหมุนแล้วกล้วยให้มันไปติดปลายจะได้แบบ
เดี๋ยวเขาด่าโกงไง
ไม่ได้โกงตอนนี้ผมมีแผนพิเศษมันมีน้ำเย็นอยู่เขาไม่ได้ห้ามผมจะไปแช่ขาพี่แป๊บนึงนะ20 วิเนี่ยได้แรงฟื้นฟู
ช่วยใช่ไหมมันช่วยใช่ไหม
ช่วยเยอะผมจะเพิ่มพลังสู้
ทำคนเดียวเลยสู้
ทีมจูนหมดเวลาพักนะครับ
โอ้
พักเร็วเหมือนกันนะ
แข็งแรง มาแล้ว
เกมต่อไปครับเป็นเกมสุ่มดวงครับผมทีมไหนจะมีดวงดีดวงร้ายในกล่องสุ่มนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักแต่ละอย่างผมว่าต้องมีคนแตะเลือกมาเลย
เบอร์ 9
เบอร์ 9 ได้ โอ้โห ลูกปิงปอง2หน่วย จูน
เบอร์ 2
1 2 3โอ้โห
เปลี่ยน
ทีมที่ 3
เบอร์บดเบอร์ 4
ผ่าน
เน็ตเอาเลข 1
เลข 1
โอเคปล่อยโบลิ่ง
แบงค์ถือมา
เรียกกันดี
จูนเลยเปลี่ยนให้เลย
เอาเบอร์ 3
โอ้ย
สลับดิ โอ้เสียบตูด
โอ้ยเขาสเต็ปดีอ่ะ
โอ้ขึ้นมาแดงมันตุ่มแดงเลย
เอ็มเลือกเบอร์ 5 เบอร์ 5ฆ่าไม่ตายพาม
ได้อยู่
เบอร์ 6
เบอร์ 6 ตกนรกพร้อม 1 2 3
สลับไหมเพื่อนสลับไหม
สลับ
เดี๋ยวทีมม่วงใจบล็อกไม่ให้สลับ
จูนต้องเดินต่อครับ
เขาอยากชนะเราอ่ะ
เบอร์ 8
เบอร์ 8
เปิดเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ต้นไม่หนักแค่อ้วก
ถือ
แต่อ้าแขนกว้าง
ต้องถือไว้นะ
โ
อ้โหเป็น
กรรมการอย่างนี้ได้เหรอต้องถือ
ไม่ได้นี่ไงไม่ได้บอกตั้งแต่แรกอย่าสั่งอย่าให้กดกรรมการอ่ะ อย่าให้กดกรรมการนะ
เลย
มันขายเน่า
หายใจลำบากโอ้โหกิน กิน
เกมต่อไปนะครับเป็นเกมชูตบาสใครเข้ามีสิทธิ์เลือกนัมเบลครับผม
เฮ้ย
มาว่า
ไม่เป็นไร
2.5
โอเคครับผม ได้ไป
เดี๋ยว
ผมเอา5 โลครับ
รอบสาม
สู้ทำได้ You can do it. You got this.
เฮ้ย
เบานิดนึง
คุณต้องถือนัมเบลลูกนี้ไว้5 นาทีครับผม
โอ้โห
สบาย
10 โล5 นาที บนสลามโอ้
2.5 ชิวอ่ะเล่นเบรกไปด้วยเลย
เฮ้ยเก็บแรง
เก็บแรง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 
ตอนนี้42 นาที42 นาที
จะตายแล้วจะไม่ไหวแล้ว
ผมขอบล็อกจูนครับผม
ไม่ถึงทำกับฉันได้
ปล่อยไปจูนปล่อยไปจูนปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปจูน
มึงพอก็ได้เดี๋ยวกูต่อย
เขาห้ามบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย จูนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไม่ไหวไหม
โอเคไม่ไหวครับไม่ไหว
ขาอ่อนเลยอ่ะลงเลย
เกมต่อไปครับเป็นเกมเลขระเบิดครับทีมไหนที่โดนเลขระเบิดที่ผมเลือกไว้ทีมนั้นจะต้องขึ้นไปเดิน2 คนครับผม1 ถึง 100ต้องขึ้นไปเดิน3 นาที
44
พร้อมผมบอกเลขแล้วนะครับ
1
น้อยไปครับ
100
โอ้โห มากไปครับ
50
มากไปครับ
50ก็มากไป1คือน้อยไป เลข5
น้อยไปครับ
20ยังไม่จบ20ยัง28
28ตัดกลางไง28น้อยไปครับ
โอ้โหเฮ้ย
เอาเร็ว
49
มากไปครับ
35
35น้อยไปครับ
40
40น้อยไปครับ เหลือ41ถึง47
42อย่าขำดิ
42น้อยไปครับ
46
เรียบร้อย มากไปครับ
โดนเลยกู
มีแค่สองเลขมีแค่
45หรือ44เท่านั้น
พี่ท้าอ่ะชอบ4 4ผม4 5 4 5
มากไปครับ
พี่ท้า
เหลือเลขเดียว
เลขระเบิดคือเลข44
มึงบอกว่า44มึงไม่เอา44วะ
บอกพี่ท้าชอบ44กูเอา4 4 5
เย็บ
คนดวงซวยมาอยู่ด้วยกันน่ะ
สู้ไปเรื่อยๆสู้ไป
สู้มากสุดก็แค่ตาย
ใช่สู้แค่ตาย
ผมจะอยู่ให้นานๆเพราะว่าให้พี่เอ็มพาออกกำลังกาย
โชคดีที่1 เดือนที่ผ่านมาออกกำลังกายตอนเย็น
เยี่ยม
ไม่งั้นอ่ะตอนนี้น่าจะไปละเมื่อยมาทุกคนตอนนี้เริ่มเจ็บเท้าละ
จะบอกว่าเหนื่อยมากนะคะตัวก็ทุ่มเทเพราะว่าไอ้วันต้องชนะให้ทีมเนวาให้ได้นานๆทีมาออกที่แบบนี้ด้วยก็อยากทำให้ดีที่สุดว่าแบบเราทุ่มเทเรา
หนูพิสูจน์ตัวเองมาแล้วหนูฟิตกว่าเดิมเยอะเลยจากตอนที่เราเพิ่งรู้จักกันดูช่วงนี้เอวาจะวิ่ง 4-5 โลต่อวันเลยครับ
Yeah, that's right.
วางแผนของเราคือสลับทุก 30 วิไม่ให้ใครแบบนานๆเหนื่อย
เกมต่อไปนะครับคุณจะต้องชูตบาสให้ลงและคุณจะได้เลือกน้ำหนักที่มันหนักมากกว่าเดิมตอนนี้
ให้ได้นะ
คุณจะได้เลือก
แพ้เมื่อกี้ชนะเกมนี้
เมื่อกี้มัน
แบบเดิมปี
โอ้โห
เอ็มไม่ไหวแค่จม
ไปเว้ย
ไม่ได้เพียงสู้ๆเอ็มขึ้นมา
ได้แค่นายพัก
นิดเดียว จะหมดเวลา
บล็อกเอ็ม
บล็อกโอ้ยจบ
ก็บอกพี่เอ็มให้พี่เอ็มอยู่ต่อไง
ได้
เอ็มตายแล้วเหลือแค่นายคนเดียว
ต่อ
ไม่เป็นไร
เราทำได้เว้ย
ได้ยาวมีน้ำหนักได้ยาว
ยอมไหม กูเหนื่อยแล้ว
เขาถึงน้ำหนักเขายังไม่ยอมเลยตัวเปล่าๆบอกยอม
ตอนนี้ทีมแดงแพ้ไปแล้วทีมถอดเสื้อเหลือคนเดียวส่วนทีมเขียวและม่วงยังเหลือทีมละ2คนมาดูกันว่าทีมไหนจะไม่ไหวและแพ้และทีมไหนจะเป็นแชมป์และชนะวันนี้
เกมต่อไปครับผมเราจะเล่นเกมเลขระเบิดใครโดนเลขระเบิดต้องตัดคนออกจากทีมออก1คนครับผมเลขระเบิดคือเลข66
4
น้อยไปครับ
99
มากไปครับ
ผมจะตัด80
มากไปครับ
40
โอ้ ครึ่ง
น้อยไปครับ
55
อุ้ย55น้อยไปครับ
ผมจะตัดให้มันโหดโหด 60 10 20 30
น้อยไปครับ
65
น้อยไปครับ
68
68ไปแล้วสิมากไปครับ
ผมว่าพี่ชามเขาไม่เอาเบิ้ลอยู่แล้ว66
อ๋อใครจะรู้เขาชอบนี่เลขซาตาน
เลขระเบิดครับ
ผมว่าพี่ชามเขาไม่เอาเบิ้ลอยู่แล้ว66
อ๋อใครจะรู้เขาชอบนี่เลขซาตาน
ขาอ่อนเลย
โอ้ บอกเลขปุ๊บโพนดูดเลย
เรียบร้อยเลยผมแพ้เลย
เหลือ2ทีมสุดท้าย
มั่นใจในตัวเพียวเปล่า
มั่นใจ
มั่นใจเขาเล่นเกม
วันนี้เกาไม่ขึ้น วันนี้แปลกยังเกายังไม่ขึ้น
ปกติเดิน2 กิโลมั่นใจในตัวพี่เนทไหม
มั่นใจค่ะเพราะพี่เนทเป็นชนะมวยระดับโลกมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำได้ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่ว่าเรามาเพื่อชัยชนะเราไม่ได้มาเพื่ออันดับ2เราต้องชนะ
เฮ้ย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  เรียบร้อย
ขึ้นมาครับเอวาต้องขึ้นมาต่อ
ไอ้อะ เมื่อกี้กำลังเล่นกับเพียวแล้วไม่ได้สังเกตขา
เขาพูดคุณว่าคุณชนะมาระดับโลกเรียบร้อยเลยจมเลยนะมั่นใจในตัวพี่เนทไหม
มั่นใจค่ะเพราะพี่เนทเป็นชนะมวยระดับโลกมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำได้ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่ว่าเรามาเพื่อชัยชนะเราไม่ได้มาเพื่ออันดับ2เราต้องชนะ
เฮ้ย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 
ไม่น่า ไม่น่า
ไม่น่าพูดเลยอะ
อะไร
มันปวดแล้ว
เพิ่งพูดพี่นายเมื่อกี้ว่าเกาไม่ขึ้น
มันบวมแล้วเนี่ยมึงดูสิเดี๋ยวมึงดูสิ มึงดูสิ
นิดเดียวเนี่ยใช่อันนี้ชัยชนะอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วเนี่ย
มึงไม่ต้องวิ่งไปหาชัยชนะมึงเอาชัยชนะแบบลงมาข้างล่างอย่างนี้ไม่ได้ ได้เหรอ
เดียวไปแล้ว
พี่เพียว
เหลือ2คนสุดท้ายครับผม
แต่ว่าผมมีข้อเสนอ เดี๋ยวมันจะเดินกันอีกยาวเป่ายิงฉุบไหม
ตัดจบเลยอ่ะ
จบเลยเหรอ
ผมจะได้มีสิทธิ์แพ้ด้วยเอาป่ะนะเอา
โอเค
เอาผมแพ้
2 ใน 3นะ
โอเค2 ใน 3ชูชูชุบชูชูชุบ
เฮ้ยไอ้ว่าได้หนึ่ง
ชูชูชุบชุบ แพ้
วิ่ง วิ่งแทบตายมาแพ้ต่อยิงฉุบเลยนะ ถือว่าได้ดับสอง
โคตรทุ่มเทอ่ะ
โอ้ โคตรทุ่มเทอ่ะ
เดี๋ยวกดติดตามช่องมาในช่องส่งเฟอร์เอวาให้ถึง2 ล้านว่าก็ชนะวันนี้ในช่องโค้ชนายเจอกัน
เขาบอก